จังหวัดพังงาจัดการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะในระดับชั้นประถมศึกษาและระดับชั้นมัธยมศึกษาประจำปี 2554 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาจัดโครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะระดับจังหวัดประจำปี 2554 ขึ้นโดยจัดให้มีการแข่งขันในระดับชั้นประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเพื่อหาตัวแทนของจังหวัดพังงาเข้าร่วมการประกวดในระดับภาคและระดับประเทศซึ่งผู้ที่ชนะจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี 2554 สำหรับสถานศึกษาที่เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้มีสถานศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 14 ทีมและระดับชั้นมัธยมศึกษาอีกจำนวน 8 ทีมจาก 7 อำเภอในพื้นที่จังหวัดพังงายกเว้นอำเภอเกาะยาวและผลการประกวดในระดับชั้นประถมศึกษาชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีตะกัวป่ารองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนคุระบุรีรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่โรงเรียนวัดเมืองประชารามส่วนผลการประกวดในระดับมัธยมศึกษาชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนสตรีพังงารองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่โรงเรียนดีบุพังงาวิทยายนและรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีตะกัวป่า
ภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน